และนี่ก็คือการดวลที่ตึงที่สุดที่เคยมีมา
เฮ้ยรอไป10 ปีเลยชิบหาย มาแล้วล่ะหนวดขาว เยอะอูลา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 วิ่ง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 ตุบตุบตับตุบตับวิ่งโบมยืบ เอฟเฟกต์ทำเอง เชี่ยอะไรวะเนี่ยเละ
DogBux Shop ร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้ม รวดเร็วทันใจ พร้อมบริการต่างๆ อีกมากมาย อาทิเช่น บริการเติม Robux ID Pass บริการ VIP Server Rate 6บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map Anime Fighting และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง RoV Free Fire Valorant โอ้พระเจ้า เยอะจัดจัดและบริการเติมอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกท่านเลือกสรร และบริการ rate 10
ใกล้จะหมดแล้วนะ rate 10อะรีบๆล่ะ
Я буду устраивать
และนี่ก็คือคู่ตึงที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย
ที่เคย VS มาบอกคำเดียวว่าแม่งตึง เฮ้ย
สวัสดีพี่น้องชาวออสตูด
ไม่ได้หวัดดีเลยนี่หว่า
และแล้วนี่ก็คือความแรงที่กำลังเสียดสีผิวของผม กับฮาคิราชุนของโรเจอร์
เชดเก้ก็ตึงเลยครับพี่ ผมได้ลืนแบบยืนอ้าปากค้างอยู่ตรงนี้ว่า โอ้โหนั่นมันแสงสีแดงนั่นมันอะไรวะเนี่ย เมนใครแตกไม่ใช่
และนี่คือความรุนแรงของเขา
เย็ดเค damage เป็น2 ล้านเลยเหรอแม่งตึงเกิน
ก่อนที่จะมาดู damage จริง ๆ นั้น เรามาดูทางฝั่งหนวดขาวกันก่อนดีกว่าครับว่า จะอลังการงานสร้างพอๆกันหรือเปล่า
ดูดิฮะ โอ้โห วงนี่มันโอ้โหโคตรพ่อ
โคตรพ่อโคตรแม่เบิ่ม
กันเลยทีเดียว
ผมก็เลยตัดเขามาที่ฝั่งของหนวดขาว
ที่ทำการง้างแล้วก็ทุบไปทีละครั้งในประมาณ6 วินาที
ในการทำน้ำแตกกระเด็นขึ้นสู่เบ้าหน้าตา
เฮ้ยน้ำแตกอีกแล้ว
ผมก็เลยทำการที่อัปเกรดไปแบบเบิ่มๆแล้วก็กระแทกเข้าสู่เข้าอากาศนะครับดังพริ้งแล้วก็แตก เป็นเม็ดน้ำกระจาย
เต็มสู่ฟากฟ้านภาลัยขึ้นสู่อากาศเป็นก้อนเมฆกำเนิดเป็นฝนทุยไม่ใช่
และผมก็อัปเกรดไปอีก แบบเบิ่มๆจนกลายเป็น LE ทุบน้ำกระเซ็น
เช่ย เคโคตรตึง LE 250,000ฮะ ในการอัพแม่งเกือบแสน <laughs> อัพเกือบแสนเลยเหรอ
ในการโจมตี 6.75 วินาที เมื่อผมอัพตันไปแล้ว จะเกิดอาการอย่างบ้าคลั่งในการโดดเข้าไปฟันเพ่งเข้าไปแกะแบบชัดกองอากาศ
เกิดการช็อต กลางอากาศแบบฮาคิราชุนขั้นรุนแรงปุ้มและ damage ของเขาแสนอลังการงานสร้างบอกเลยว่าแม่งตึงเชี่ยโอ้โห damage แม่งอย่างเถื่อนอันนี้คือปรับรอบที่3นะฮะ damage ของเขาจะเป็นอะไรที่เถื่อนโคตรๆในการกระโดดเข้าไปแล้วก็ซัดเบ้าหน้าศัตรูแบบตุ้มแล้วก็เกิดอาการน้ำแตกกระจายและพื้นดินร้าวแต่ร้าวได้แป๊บเดียวนะ <laughs> เปี้ยงแล้วก็เกิดอาการช็อตสายฟ้าแปะแปะแปะคือ Animation Effect หรือ Animation Skill ของพี่แกนั้น โคตรเท่ไอ้เชี่ยพูดตรงนี้เลยว่ามันเท่เชี่ยเลยนะในการโดดไปก็ซัดตูมเท่จ้า
2 hours later.
และแล้วผมก็ต้องตัดข้าม wave มาที่โคตรตึงในช่วงเกือบจะหลังเกมแล้วผมไม่คิดว่าจะสู้กันนานขนาดนี้และนี่คือ63 wave ตอนที่ผมยังอัพกันไม่ตันเลยนะคือแบบโอ้โหยังไม่ตันเลยดู Animation Effect ของเขาสิครับชีดกระโดดเข้ามาแล้วก็ง้าวฟาดเข้าไปที่พื้นนะ และเกิดอาการพื้นดินแตกร้าวและฮาคิราชุนแตกกระจาย แสบผิวกลางอากาศกันเลยทีเดียวครับแม่งเอาเรื่อง ตึงจัดอะครับน้องๆอะไรมันจะตึงขนาดนี้ครับพี่และนี่ก็คือ หน้าตาของพี่แกครับและ damage ของเขา 5,044,410 หน่วยวิการโจมตี 6.75 ระยะ 95 วง LE แบบโคตรพ่อเบิ่ม เบิ่มเลยคือเลยครับพี่น้องดูดิฮะตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวที่ผมยังอัพไม่ตันและตัวสุดท้าย กับ การโจมตีที่แสนอลังการของเขา อ๋อ โคตรเบิ่มครับพี่น้องและฝั่งนี้นี่คืออะไรเนี่ยเจี๊ย ฝั่งนี้ผมเริ่มจะมองอะไรไม่เห็นเลยเพราะมีแต่พื้นผิวสีแดงใครมาเป็นแตกเล็ดกระเซ็นแถวนี้ และบอกคำเดียวว่าไม่คิดเลยว่าจะตึงขนาดนี้ผมก็เลยทำการแยก buff effect และเอฟเฟกต์ระดับปานกลางครับเพราะว่าผมจะไม่เห็นอะไรอีกแล้วนอกจากลำแสงสีแดง และนี่ก็คือ damage ของโรเจอร์ 2,697,615.52 หน่วย วิกำตี 5.06 ระยะ 110 หน่วยมากกว่าอีกอย่างนั้นเหรอโจมตีที่ไวกว่าแต่ damage น้อยกว่าแลกกับการติดเลือดไหลด้วยนะครับแถมสามารถตีแอร์ได้อีกด้วย จะครบเครื่องไปไหมโรเจอร์ตึงเกินไปสมกับเป็นราชาโจรสลัดนะ บอกคำเดียวว่า ตึงจัดจัดตอนนี้ตีไปแล้ว68 wave อะไรกันเนี่ย ตีกันน่าจะจัดนะครับคู่นี้บอกคำเดียวว่า oh my goodness ตึงเชี่ย นะฮะดูครับตัวนู้นน้ำกระเซ็นยังกระเด็นมาฝั่งนี้ตึงเกินปุยมุ้ยดูฮะน้ำที่กระเด็นออกมาครับตรงเประแปะ แล้วก็สาดกระเซ็นเข้าสู่เบ้าอากาศ แบบต่อเนื่องพื้นดินได้แยกร้าวกันเลยทีเดียวครับแต่ก็ซ่อมแซมภายใน 0.1 วินาทีแบบโคตรตึงอันนี้พื้นดินระดับพการจริงฮะ MVP พื้นดินทุย <laughs> โคตรตึง
ตอนนี้ด้วย wave ที่70ผ่านไปแบบโคตรรวดเร็ว อะไรกันเนี่ย70 wave ก็ไม่ระคายเคืองผิวปกติก็แตกแล้ว หรือว่าบอสมันโดน nerf ไปหรือเปล่านะ อะไรกันเนี่ย
โอ้โหตอนนี้
6.6B แล้วก็ 4.3B อย่างนั้นเหรอ
มันจะพี่กันสู้หนวดขาวเนี่ยก็ต้องผ่านศพ ผ่านศพใครวะ นั่นแหละผ่านศพหนวดขาวไว้ได้ก่อน <laughs> หนวดขาวกับโรเจอร์ครับคู่นี้นี่แม่งตึงจริงๆฮะที่เคยทำมาและเคยอัดมานี่แม่งตึงเชี่ยเลยฮะแทบจะไม่หลุดเลยแม้แต่น้อย damage ก็ตึงเกินไปแล้ว และการโจมตีและดวลกันตึงขนาดนี้ damage ขึ้นเป็น B อะครับน้องๆโอ้โหตึงเกิน ตึงเกินปุยมุ้ยในการฟาดเงาเพียงแต่ละครั้งของเขาทำให้ศัตรูนั้นตุยตายกันเลยทีเดียวแล้วก็น้ำแตกกระเด็นใส่เบ้าหน้าด้วยผมก็เลยพิมพ์ไปบอกว่าทำไมมัน ตึงจังวะนะผมไม่รู้เลยว่ามันจะกี่ wave แต่ถ้ามัน90 wave เนี่ยมันก็เกินปุยมุ้ยมันจะเกินปุยมุ้ยโอ้โหตึงเกินดูครับดูศัตรูฮะตอนนี้คืออัพตันหมดแล้วเหลือตัวนี้ที่ยังไม่ตัน แล้วผมก็ตัดสินใจอัพตันทุกตัวหมดแล้ว ตึงเกินปุยมุ้ยครับ จังหวะนี้ แอร์มาแล้วผมเลยตัดสินใจที่จะเตือนสติเขาอีกครั้งในการระเบิดแอร์เพราะแอร์บินมาแล้วฝั่งของทางฝั่งของหนวดขาวนะครับไม่สามารถที่จะกันแอร์ได้เลยแม้แต่น้อยเพราะอะไรนั่นเหรอมันตีแอร์ไม่ได้ยังไงเล่าแต่ความสามารถของลูกผู้ชายมาตรพจน์ หรือลูกผู้ชายตัวทิ้งกระทิงเขียวผมต้องตัดสินใจไม่เพิ่ม orb อะไรให้ทางฝั่งของโรเจอร์เลยแม้แต่น้อยฮะ คือแบบความสามารถของตัวละครมันเพียวๆและก็ล้วนๆเลยทีเดียว ตึงไม่มีลูกเล่นเลยเลยเฮ้ย75 wave แล้วโอ้โหตึงเกิน
ตอนนี้ดวลกันมาแล้ว75 wave แบบโคตรตาตะลึง จนผมนั่นอ้าตูดค้างกันเลยทีเดียวครับ
โอ้โหจะตึงเกินไปไหน
ผมก็เลยไม่คิดว่ามันจะตึงขนาดนี้ และเงินก็เหลือมา3 ล้านแล้ว
ผมน่าจะเอาคีร่ามาช่วยกดกันแอร์
แต่ว่าไม่ตอนนี้คีร่าจะพอหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ฮะ คีร่าจะกันแอร์ไม่ไหวแล้วอย่างนั้นเหรอเพราะสองคู่นี้
มันตึงเกินปุยมุ้ย บอกเขาเลยว่าต้องอัพดึงกด2ตัวเลย <laughs> เจี๊ยอุลาอุลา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 ตึงเกิน
ตุ้มตัวนี้ฮะโอ้โหฝั่งนี้คือผมหัวเราะแบบอุลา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 อุลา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 นะ <laughs> มันฟาดมันโป๊ะบ้าโป๊ะบ้า
ดูฝั่งนี้แอร์มาอีกแล้วฮะแต่ฝั่งของโรเจอร์แอร์ไม่มีสักตัวเพราะว่าแกตีแอร์ได้นะป้ามแอร์ระเบิด ตุยแอร์ระเบิดไปอีกแล้วนะฮะในการกดคิระอาจจะ 2-3 ตัวก็เป็นได้เพราะแอร์มันเริ่มตึงแล้วใน wave ที่77ผ่านไปแบบรวดเร็วตอนนี้ฮะคือเริ่มหลุดมาแล้วเริ่มหลุดมาแล้วแต่ก็โดนง้าวฟาดไปทีนึงก็ตายเลยครับโอ้ยแม่ง damage นี่มันอะไรกันเนี่ยหวดกันทีละ5 ล้านครับ หวดกันทีละ5 ล้านนี่มันตึงเกินปุยมุยถ้า buff ทีก็ละไอ้10 ล้านกว่าเลยนะไอ้เชี่ยของจริงอะ ดูฮะโกโจถึงก็บอกว่าโอ้โหแม่งตึงเกินไปไหนกับคู่นี้ฮะ78 wave แล้วพระเจ้าเกินไปตอนนี้78 wave แล้วครับใครจะอยู่ใครจะไปครับสองตัวนี้ใครจะเป็นอันดับหนึ่งที่ครองจักรวาลนี้กันนะโอ้โหฟาดขี้ดินกระเด็นโอ้ยเข่าลูกตาก็มาแล้วตอนนี้ฮะในการฟาดขี้ดินกระเด็นของแต่ละครั้งของเขาบอกคำเดียวว่าตึงเชี่ยโอ้โหในการฟาดเข้าไปตูกระจายหาขี้ครับแบบฟุ้งเข้ามาถึงฝั่งนี้กันเลยทีเดียวฮะเหมือนสีขาวกับสีแดงไม่ตีกันอยู่ฮะตอนนี้คือแบบกระจายเลยฮะ กระจายจัดๆฟาดกันแบบโอ้โหเอาเรื่องเลยฮะคือแม่งเอาเรื่องจัดๆอ้าวตอนนี้ใครจะหลุดไหมนะเดี๋ยวที่80ผ่านไปแบบโคตรรวดเร็ว และตอนนี้ผมก็มองอะไรไม่เห็นเลยว่าฟาดกันแบบโอ้โห ก็อ้าว ผมไม่รู้ว่าใครเข้าวะผมก็เลยทำการที่ปิด Animation Effect แต่ไม่ทันแล้วก็นิ้วมันลั่น เฮ้ยและใครชนะกันแล้ววะอ้าวเข้ากันทั้งคู่เลยเชี่ยโบบะโบบะเข้าทั้งคู่เลยครับ สรุปแล้วยังไง ยังไงดีอะ <laughs> เฮ้ยสรุปแล้วมันก็เดินมาโอ้ฝั่งนี้โดน slow เขาขัด slow ไม่ทันแล้วก็เข้าโปปาโปปาโป แล้วก็ปา สรุปแล้วนะฮะ ผมจะตัดสินแบบลูกผู้ชายไม้ตะพดสีเขียวเลยว่าลูกผู้ชายสายเขียวเลยว่าแม่ง เสมอแล้วกันอะ